แฟนไม่พบไม่ตาซ้อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้
ใส่ไปไปปั๊มถุงไหนก็ได้
ทำบุญตักบาตร
วตั้งโ
เออเอาเก้า
เทโวพรุ่ง
ดน
ชุดอะพี่เอ็มเจ็ดแปด
นี้นะคะ
คิดพ่อทูลหัวแม่พุ่มดอกบั
เก้า น้ำกับถุงมาใส่ไป จะไปซื้อแต่ปลามาม่ามาม่ามาม่า
ว เมืองอุบล แห่เทียนพรรษา
พี่ไปซื้อใส่ปลากระป๋องมาม่าต้องถาม
นั้นเจอหน้ามน แต่สาวอุบลก็เง
ถามแฟนพี่เขียว ไปเอาปลากระป๋องมาก่อนแล้วค่อยมาซื้อสูตรเขา
ียบหา ย ห่างไกลควันอ่อน
เป็นยังหรอ
เช้าเหรอ
บ่าวยโสธร
เล่าแล้ว
โศกสัน
นอนถุงเหลือ
โอ้
กินนู่นกินนี่
สาวเมืองดอกบัวบาน
เศร้าไปกิน พี่แอน
จากร้างห่างกัน
จากนั้น
เนี่ย
พี่แส
ก็ใส่บาตร
หิว
น
ก็บอกว่า
รอเป็นอิ่มเลย
หวั่นไหว
ถุงบอปลากระป๋อง
ส่วนพระยาแทน
สี่สิบ สี่เกิน
เสียงบังไฟแฟน
ห้าสิบกว่ายังเหลือเลยเนี่ย
กับพี่ชายเจ้าลืมเลยบ่แม่ชอบพักใส ความหลังบังไฟ
มาทำบุญทำทานกันนะ
อย่าโศ ก
สาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตใจอันเป็นกุศล
สะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา
ขอให้ได้บุญทุกคนกลับไปมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
ท่า เรือและหาสวนยา ล่องเรือล่องมูลชมพูเลื
สาธุ สาธุสาธุ
องอ่อนพาเธอเที่ยวแถม
เอาถุงเอาเหรอเฮ้ย
พาแต้มของเจียมเขื่อนสิริธร
วันนี้เราทำอะไรคะ
เคยได้พา ควันอ่อน
ขอทำบุญค่ะพรุ่งนี้ใส่บาตรเทโวนะคะ
ดูโค้งสีปูนเชื่อมมูลสีคราม
อ๋อ
เมื่อ
มาเด้อผู้ใดสิไปทำบุญน้ำกันเด้อมาเด้
มองฟ้าบน
ทำบุญ
คิดถึง
อ
ตักบาตรเทโวเหรอคะ
หน้ามน ยิ่ง
ใช่ค่ะ
เหลื
อันนี้คือเปียกค่ะเนี่ย
อ จนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่า
ไม่ได้แป้ง
ความกลับมายะโส
ทำบุญบ้าน
มานั่งโศกา อยู่หน้าทามเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนคนครามคิดถึงโชมงาม
กรุงเทพฝนตกหนักมาก
เมืองดอกบั
กรุงเทพ
ว
นี่นะคะ
ใช่บอกฝนตกหนักเลยใครพี่เอ็มบ้านเหรอใช่
เราเตรียมของไว้ตักบาตรพรุ่งนี้นะคะ นะ
สามหัวเหรอเขาเห็นบ่ตก น้ำท่วมเปล่าลุงว่าไง
อ้าว
สามรถมึงไปหอนมึงก็ไปเรียน
แก่ง
เขียว
สะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรา
อ๋อโทรหาลูกเด้น้ำฝนตกหนักไปลงน้ำด้วยให้
นต์ ผ่านมา
จัดหรือยังคะ
มันไหลก่อน
เรือและหา
จัดหรือยัง
เอ็มน้ำตก
สวนยา
อะไร
ล่อง
ที่โทรไปอ่ะ
จัดชุดตักบาตรหรือยัง
เรือล่อง ชมพูเลื
อ๋อเสร็จแล้วครับนี่ไง
องอ่อน
อ๋อ นี่นะ
พาเธอเที่ยวแถมพา
จัดใส่เรียบร้อยแล้วครับ รอ
อ๋อ
แต้มโขงเจียมเขื่อน
ตักบาตรอย่างเดียวครับ
กี่โมงคะ
สิริธร
เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้
อันนี้ถุงนะ
เคยได้พาขวัญอ่อน
ไป
ดูโค้งสีปูนเชื่อมมูลสีคราม เมื่อมองฟ้าหมนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือจนพ้นพรรษา
ไม่เอาเอาแกเก่า
แข่งเรือ
ขอทำบุญ
ไม่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่าความ
เก่า
กลับมายโส มานั่งโศกา
เจ็ดโมงเจ็ดโมง
อยู่หน้าทาม เมื่อมองเมฆฟ้าสีมน
เจ็ดโมง
ฮะ
คนคราม
ตักบาตรเทโวเจ็ดโมง
คิดถึงโฉมง
โอ้เช้า
โอ้ยทำไมเช้าจังอะ
าม
เช้าจังหวะ
เมืองดอกบ
แต่บ้านบ้านนอกจันทร์ถึง
ั
แปดโมงเนาะ
เฮ้ยบ้าน บ้านนอกเก้าโมง
ว
เพราะ
สิบโมงอ่ะ
กรุงเทพเก้าโมงสิบโมงเนาะ
เออแกสวดเสร็จแล้วค่อยมา
อ่าเจ็ดโมงแล้วพรุ่งนี้เราต้องตื่นกัน เร็วนะเราต้องไปตั้งโต๊ะตั้งอะไรกันก่อน
พอเนอะ
นะ
แต่ถุงพวกเราไม่รู้เรานะเราซื้อถุงที่นั่นมาเนอะ
อืม
เห็นปะอย่างเงี้ยน่ะ
ใช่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 
ไปแบ่งมันนี้มันของใครคนหนึ่ง
กระทัดรัดสวยเห็นปะ
เออใครคนหนึ่งจะได้จำได้
อืม อันนี้มันเล็กไปอ่ะ
อืม
อืม
อะไร
ไม่ใส่ถุงแก้วไง
อ๋อ
อันนี้เขาสั่งร้านไอ้ลิ้นช้างทำอืม
ก็สั่งทำเลยอ๋อ
อืม เอาลุงงี้เราไม่ต้องไปแล้วสั่งเขาทำเลยนะ
อืม
สั่งทำก็เสียค่าทำอีก
ทำเองดีแล้ว
เสียค่าทำอีกเพิ่มตังค์อีก
ไม่มี
เรา ให้คนอื่นทำเราก็ไม่ได้บุญ
เออ
อืมเราทำเองเรามีความสุข เนี่ยคนทำก็มีความสุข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 
เป็นไรไม่มาจะไร
ที่ไรอาบน้ำ
อาบน้ำ เขาก็บอกอยู่ว่าหกโมง
เอาจัดจัดจัดกันเลยก็ได้หรือไง
อืม
ออน
ดีแล้ว
แยกออกเลยดีกว่า
แยกออกเลยเรียงเรียงไว้เลย เออเป็นแถวเป็นแถวไปเลยทางนี้ก็ได้
เลี้ยง ของเรา
เรียงเลยจ้ะ
ถุงไปเลย วางเรียงเลย
วันนี้ตักบาตรเทโวนะคะ
นี่ไงอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่จะได้ถ่ายรูปสวยๆไง
เออ
เออ
เลี้ยงเป็น
ค่ะ
พี่สาแกยังไม่กลับเหรอ
ยัง
เอาไหนบอกว่ากลับแล้ว
เออ
พ่อสอบให้พ่อไปยังวะให้ไปเลย
นี่ไง
เนี่ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยหัวบ่ท่านกลับ
เขาสวย ของของ ของเขาสวยแล้วเนี่ย
นี่แหละ ใช่
แล้วเนี่ยวันนี้ครับ
เจ๊สวัสดีค่ะ
เสร็จเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เที่ยวสวัสดีครับ หัวว่าท่านกลับคือว่าไปนั่นแน่จับไม่แน่ขึ้น
เราต้องไปนั่ง
พ่อ ว่าท่านหายสิเขา
มายืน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 ตรงนี้ ไปไม่ต่อใช่
เป็นพ่อตกหมอนบ่
พ่อตกหมอน มันเป็นข้อตกหมอนต่อ
ถ้าไม่
เร็วเร็ว ว่างไหนว่างไหนว่างไหน
เออ
มามามา
อืมว่าง ว่างได้เขาก็ให้เอาไว้วางของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับ ที่ได้มาวัดลิ้นช้างทำบุญออกพรรษาตักบาตรเทโวนะครับโอ้สาธุเอาบุญมาฝากกันทุกคนนะครับ สาธุนะครับ
พอผัวออกกล้องเมียหันหน้าหนีเลย <laughs> ตักบาตรเทโวนะคะ <laughs> อะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย พี่ยิ้มทำไมเนี่ย <laughs> ตักบาตรเทโว บาตรเทโว ชาวบ้านมากันเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้ตักบาตรเทโวนะคะ <laughs> สาวน้อยไปไหนคะ ไปไหนคะ <laughs> สาวน้อย สาวน้อยไปไหนคะ <laughs> วันนี้ใส่ชุดสวยเลยสาวน้อย เอ๊ะ หนูชื่ออะไรคะ จำชื่ออะไรนะคะ น้องต้าเหรอคะ โอ้วันนี้ทำไมแต่งตัวน่ารักจังเลยน้องต้า <laughs>
เอามานี่ป่ะนี่อยู่นี่ อันนี้มาเอามา
ตั้งกล้องไว้ดิพี่พี่เอาไอ้ไอ้ไอ้บอลไม่ได้เอาขากล้องมาเหรอ
ไม่ได้เอามาเลยอ่ะ
โอ้
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จะเป็นนึกว่า นึกว่าจะไปนั่งอยู่ในเหมือนศาลาที่เราเมื่อวานก็เลยไม่ได้เอามาไง
อุตส่าห์เอาขา อุตส่าห์เอาขากล้องมาอย่างดีเลย แทนที่จะ
ไม่ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ไงก็
ตั้ง
มาแต่อย่างไม่ดีเท่าไหร่
อืม
อย่างอย่างไม่ดี อย่างดี
<laughs> อย่างดี
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ย เราเห็นไว้ใช้ได้ไหม
อืมอืม
กล่าวที่หนึ่งที่การที่โหลไปเลย
มาแล้วนั่นน่ะ อาจจะ
เกือบมาประท่าน
ใกล้อยู่ใกล้อยู่ เห็นเห็นผู้หญิง ถ่ายมานี่ไง
โอ้โห ตั้งกล้องคือเขาทาแต่ว่าขาตั้งกล้องไหม
จ่าเริงบ่
รุ่นไงขาตั้ง
จ่าเริง
พี่เรื่อง
อืม
เดี๋ยวพี่เรื่องขาตั้งกล้องนู่นไง อยู่เสาไฟนู่นไง <laughs> ล่ามไม่เลยอ่ะ เออเออ
เออนั่นน่ะมัดเอาเปล่าเอาเปล่ามีนะมีสายมีนะ
เอาตะปูตอกไว้ตรงแป๊บเดียวก็ได้
<chuckles>
เทปเทปนี้
เที่ยง
ใส่นั่นก็ได้
เทปมี
วางไว้เก้าอี้นั่นนะพี่โรจน์ วางไว้เก้าอี้ได้ไหม
พี่พันพี่พันจับใส่เด้อหนูจะจับมือพี่เด้อ
มีฝางไว้ให้
เออ
มันก็ต้องแล้วก็ขวางต้องเอง
ใส่เที่ยเดียวเลยบ่หรือจังไดนี่
ใส่ยังใส่เดียว
อ๋อ ค่ะอ๋อ
อืมเธอน่ะเราเอาเงินไปร่วม
สิวนมาหาเฮา
เอาเฮารวมแล้วบ่เป็นหยังเฮาก็บ่ต้องใส่อีกไอ้นี่ก็เข้าใจยากพู้นเดี๋ยวพี่โรจน์เลาก็ใส่
เออเออเออ
เอาพระพุทธรูปมานี่ก่อน
เก้าองค์ เก้าองค์ก็มาคนละ
จบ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 นะ
เออเอามาบ่มีบ่เก้าใบ
เอออะไรก็ได้
พระ
บ่เชิงดอกเงินอีหยัง
เพิ่นพากันใส่คนละเก้าใบ ถึงบ่
บ่
ถึงไหมแบงค์ซาว
บ่พอ เอาไปให้เพิ่นแลกหมดแล้ว
มีกี่ใบน่ะ
มีอยู่สามเอง
พี่โรจน์ใส่เพราะว่าใส่กับพี่โรจน์แล้ว
เออผม
นี่นี่พี่โรจน์ให้พี่โรจน์ใส่อยู่โน่นอยู่นี่ค่ะ
เออ ใส่รวมกับคุณโรจน์นี่แหละ
อืม
นี่แค่ยี่สิบมายืมนะ
อือฮึ อืมก่อนเด้อค่ะ อืม
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิฏฐิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา